สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 645 อยู่ที่จีนย่อของเรา คือเก่าคือเดิม ตอนนี้หาเซิร์ฟ 55 ข้อยบ่ได้เข้าแล้ว หลายมื้อแล้ว ข้อยคร้านเล่นละ เซิร์ฟ 555 นี่ ให้น้องมันไปเล่นละ <laughs> ว่าสิเข้าไปเฮ็ดคลิปมื้อนี้ซั่น บ่ทันได้เข้าอยู่ พู้นละ มันๆ ก่อน เซิร์ฟ 555 ว่าจะถ่าซุ่มโบลอสเทื่อเดียวพู้นละ มา วันนี้เราอยู่อันดับที่ 7 พลัง 820,000 นี่ อันนี้แบบนี้ เดี๋ยวเบิ่ง นี่ก็สายฟรี อินโดนีเซีย อันดับ 4 น่ะ คนไทย มั้ง คนไทยแหละ <laughs> เดี๋ยวข้อยจักข้อยสิไปแซงจั่งใดบุนี่ เขาเจ้าของข้อย 160,000 หลายสุด ของข้อย 160,000 ของทองก็เกลือขนาด ของทองก็เลย มาเบิ่ง นี่ อยู่ไสล่ะของทองข้อย สองอัน ไสวะ อยู่นำ อยู่ไสวะ เดี๋ยวหาก่อน มีอยู่สองอัน จีนัทนี่วะ เออ อยู่นำจีนัทนี่ นี่ ป้องกันสองอัน ป้องกันตึงๆ สองอัน นี่ วันนี้มีก็หายนะบุก อันนี้ตะขาบรุ่นพี่ เอ้ย ตะขาบรุ่นพี่ เออ นี่ละ ของเฮาสิบ่ปล่อยเด้ เฮาสิกดข้าม เน้นเก็บ ไปหาแลกของนะ ไป กดไป เพิ่มมาอัตรากระหน่ำ 20% เงียบกริบ กดสามเทื่อได้เทื่อหนึ่ง เอา มา เฮาก็นี่แหละ มาแบบฟ้าวๆ มื้อนี้ บ่ให้ผู้ใดเบิ่งเลยล่ะ นี่ ทีมข้อยจะเป็นแบบประมาณนี้ ไป นี่เขามักอันนี้ นี่ มักฉากอันนี้แหละ ตอนที่มันโหลดนี่ หายนะ ไอ้บุก ผู้เฒ่าตะขาบเนี่ย มา ศิษย์พี่ตะขาบอันนี้ ไปกดข้ามอย่างเดียว เก้าเทื่อ เพื่อเน้นเข้าร่วมเนาะ เน้นเข้าร่วมเอารางวัล มื้อนี้ก็มี มื้อนี้ก็ชิงชัยกิวเนาะ มื้อนี้ชิงชัยกิว มื้อนี้ มา นี่เฮาก็กดข้ามตะขาบนี่ เฮาบ่เบิ่งดอก ก็บ่มีหยังหลายตะขาบ ตะขาบก็คือตะขาบ ตีไปตีมาซั่วสิจบเทิร์น นี่แหละ เฮาก็สิมา ไป กดข้าม ชูเข้าไป ดาเมจรวมอยู่ที่ 348 38 ล้าน เออ 34 ล้าน 8 แสน นี่แหละของที่เราจะได้ นี่รับของ หนึ่ง สอง ครบไป ครบแล้ว 20 สาม มา 33 5 6 35,600,000 มั้ง คันบ่ผิดนะ ไปเฮา ลองเบิ่งว่าสิได้หลายบ่อันนี้ กดข้ามอย่างเดียว แต่ว่าข้อยต้องเอาเกลวินไว้ข้างหลังวะ ข้อยลืมตอนที่ข้อยนะ ข้อยฟ้าว ข้อยกดข้าม กดข้ามโลด ข้อยสิเน้นให้มันว่า บ่ให้มันยาวหั้นนะ กดข้ามอย่างเดียว เกลวินใจเกเร ตัวแบกเด้อหั่น ตัวแบกข้อย แบกทีมเลยล่ะตอนนี้ บ่มีตัว UR บ่มี SSR บวกเนาะ SSR บวกก็มื้อเช้านี้ได้อันนี้ ได้ซ้ำ ได้วัคซีนแมนสอง ได้วัคซีนแมนซ้ำอีก ว่าสิได้นกไฟว่าซั่น สิได้เฮ็ดนกไฟ SSR แน่วะ ที่ไหนได้ ได้นกกีบเฟียง <laughs> ได้วัคซีนแมน วัคซีนแมนซ้ำ สีทองอย่างดี ข้อยก็คิดเด้อว่า ได้หยังก็นกไฟร่างแรกก็ดีวะ ดอก ว่าสิได้เฮ็ดร่าง SSR บวก บ่ได้ คือเก่า อดทนรอต่อไป <laughs> อดทนรอต่อไป พุ้นละ ค่อยสิได้ มื้อใดบุ นกไฟร่างแรก จะทำร่างสอง แต่ว่าเมลซากะก็พอได้เบิ่งอยู่ว่ามันเป็นสกิลจั่งใด โทรศัพท์ก็ฮ้าง อิหยังก็ไอ้เมลชากาด UR เนาะ นี่เรากดข้ามอย่างเดียว เราเน้นจบเร็ว แต่นี่ยังเป็นนาทีพุ้น ส่วนมันสิจบ คันบ่กดข้ามนี่ ห่วย 3 ชั่วโมง <laughs> ส่วนสิตีอยู่ ไปเฮา มาให้เบิ่งจักหน่อยก็ได้ โซนิกฝังสีเงาชูเข้าไป บอลเกนกิบัดนี้ ชุบ โอ้ ก่อนบอลเกนกิก็ถืกตีก่อน บอล เอ้า บ่ได้ให้ใส่บอลเกนกิตัวนี้ โอ้ย ไป ชูเข้าไป แสงแฟลชจู่โจม ชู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  ไอ้ยี่ติดบทขยี้ไป มา บาดนี้ บ่ให้เบิ่งแล้ว <laughs> เอาส่ำหั้นละ พอได้เป็นกระใส พอให้หายคิดฮอด ไป เหลืออีก เอา รับของมื้อนี้ รับของก่อน มื้อหั้นบ่ได้ตี มื้อหั้น มาตอนบ่าย 2 นี่ล่ะ บ่าย 2 บ่าย 3 นี่ เขาตีตายล่ะ โอ้ คนละงึด เสียรอบเลย มันก็สิได้ของมาแลกนี่ ก็สิได้มาแลกของอันนี้อีก มีอยู่ 19 อัน 4 4 เป็น 16 4 3 เป็น 12 มี 31 อันนี้มีแล้วครบ 20 แล้ว ไปเฮาแลกห้าอัน ห้าอัน 100 แต่คันของไทยมันใส่นั่นเบิดเนาะ นี่มันใส่แค่นั้น เดี๋ยวถ้าเขาปรับพู้นล่ะ ดองไว้เด้อคนไทยหั้น <laughs> เผื่อเขาเปลี่ยนมาเป็นคือจีนย่อ มาดูกัน ชู ของที่เราได้ ตูม 20,000 อันนี้เลือดปะนี่ เลือดแล้วก็ป้องกัน แล้วก็ป้องกันเปอร์เซ็นต์ สวย มา ชู ชูเข้าไป ป้องกันความเร็ว สวย อย่าให้ได้ขึ้นไปใช้ละพลังนี่ ป้องกันความเร็ว ป้องกันอยู่นี่ละ เอา อยู่ไสล่ะ หมูเม็งบ่มี ไปใส่ให้นี่แหละตอนแรก ใส่ให้พี้ดีกว่า ใส่ให้ นี่ เอามารวมกันอยู่ตรงนี้นะ ก็ป้องกันความเร็ว เอา เจ้า เดี๋ยวใส่ให้ตัวใดบัดนี้ ของ เราจะใส่ให้ตัวอะไรดี ไปโจมตีได้เนาะ บ่แม่นเลือด โอ้ นี่มันเป็นเลือด เป็นเลือด เลือดป้องกัน นี่ละ ใส่ให้จีนอนนี่ละ พลังเหี่ยไปหน่อยนึง บ่หน่อยละ <laughs> แล้วก็เอานี่ไปให้อันนั้น ปู่บอม นี่ปู่บอม ไปให้ปู่บอมเลือด HP เปอร์เซ็นต์เนาะ อันนั้น นี่ใส่เข้าไป ไปเฮาบัดนี้ เฮาก็สิไปย่อยตัวบัดนี้ หาแนวมาปั่นตัวบัดนี้ เท่าไหร่นี่ ได้ฮอด 30 หมด 820,000 เอาบัดนี้ย่อยคืนตัวนี้ คืนค่ามา 100% ชูเข้าไป เรียบร้อย มา เอา ได้อีกสองอัน ชู ได้ 40% เอา ได้เวล 40 นะ 40% นั่น มา ส่ำนี้ละ 828 882 โอ้ ไปเฮา เฮ็ดหยังได้อีกบัดนี้เฮามื้อนี้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เฮาก็สิทำการตบตีชาวบ้านแล้วบัดนี้ <laughs> หาเบิ่งผู้ใดเฮาสิตีนี่ เฮาสิได้ตบตีถืกคน เดี๋ยวเขาสิสวนคืน มันสิหน้าหงาย <laughs> อันนี้เอาไว้ก่อนนี่ เบิ่งในของทองเขาเจ้าพู้นนะ โอ้ย สี่อันนี่ก็มีแต่ฮอดเฮ็ด มีฮอดเลือดเปอร์เซ็นต์ อันนี้โจมตีเปอร์เซ็นต์ อันนี้ โอ้โห โพด บ่เอาป้องกันไปนำข่อยในนี่ โจมตี โจมตีอันนี้ เฮ้ย เห็นของเขาแล้วเศร้า มา เฮาอันนี้ต่อ ใส่ละ เฮาเฮ็ดจั่งใดอีกมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาก็สิมาหาผู้จบตบตีเด้อบัดนี้ มาดูกิลด์เราก่อน มื้อนี้ก็พอได้ชิงชัยกิลด์ นี่ก็เดี๋ยว อันนี้ก็พอได้เฮ็ดอยู่นี่ ยังพอได้ตีอยู่ เกเดียวกันซุป ก็สิเตะตีแล้วนี่ จักหน่อยก็โบลอสมาแล้วนี่ นี่ก็ตีไปเก้าคนก็เหลือลดลงหลายอยู่ เดี๋ยวค่อยละค่ำๆ แล้วค่อยตี ตอนนี้ก็เอาไว้ก่อน มา บาดนี้ อันนี้ออนไลน์เมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้ว นะ เฮ้ย เนคคอซะบ่นี่ อันดับ 1 ของเรา คิง แล้วก็จักรพรรดิเด็ก มีอันนี้ทะเล แต่ก็คิง แล้วก็ใส่ยังเป็นข้อปูบอมอยู่ คิงนกไฟ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็บ่มีหยัง คือกันนะกับตัวของข่อย คือกันเป๊ะ แต่หากพลังบ่คือกัน <laughs> ไปเฮา ไผสิถืกข่อยกระทำชำเรามื้อนี้ แจ็ค เขาคือแจ็คผู้โชคดี ไป มา โอ้ย หน้ากากหวาน โอ้ มีหน้ากากหวานพร้อม หน้ากากหวาน อัลติมา เปิดกะโหลก ชู ตูม ตูม ไป เข้าไป เตะไปอีก มา บาดนี้เฮา จู เอาระเบิดไป นานฟ้ากองเอาเนาะ ชู ลูกเตะวายุสลาตันตอน โอ้ย บ่สตัน เสียใจด้วยหนุ่มไม่สตันเกลวิน พี่ เอาละบาดนี้ แสงแฟลชจู่โจมบาดนี้ ชู ชู เข้าไป 200,000 เตะไปอีกห้า เอาเรียบร้อย เตะสองเทื่อตาย เกลวิน ชู ระเบิดอีก ไป ลูกเตะวายุสลาตัน ชู สตัน ไป โซนิกฝังสี่เงา ชู เรียบร้อย กองเอาเนาะ นี่แหละ มันคือความต่างของพลัง เอื้อ ตีคนอ่อนแอกว่านี่ ยังเกาะ พลังมากแท้ เด็กน้อย ผู้เฒ่า คนท้อง คนพิการ โอ้ย แนวข่อยมัก <laughs> คนบ่มีทางสู้นี่ มา บาดนี้ อย่า โอ้ คิง คิงเอนจิน คิงอันนั้นตัวน่ะ คิงล่างสอง ชู โอ้ บอกลูกไฟมาสองลูกเลย มา บาดนี้ เตะเข้าไป เขาออกก่อน บาดนี้ เอา ฝังสี่เงา โอ้ บับหน้าบับหลังเลย มา ชู ชู ตีมา ติดโล่ ติดโล่ มา บาดนี้ เอา เตะสองเทื่อสิ เตะเทื่อเดียวสิตายแล้ว ไอ้โซนิก บาดนี้ ชู ตูม อาวุธสามดาวสุดหล่อเท่ มา บาดนี้ เตะไปอีก ยังบ่กอง มา หมัดเหล็กวายุใส่คูณหมุนติ้วติ้วติ้ว ชู เอาล่ะบาดนี้ เกลวินใจเกเร โชะโชะ ตูม กระแทกหน้าไปเรียบร้อย สตัน ไป ฮอดสับหน้ามาบาดนี้ โซนิกฝังสี่เงา ชู โชะ เรียบร้อย ทัดไม่ได้ออก มาบาดนี้ เอาละ บาดนี้บอลเกนกิ ชูบ ตูมเข้าไป เอา ติดสนามเด้ พลังบาดนี้ โอ้ สับหน้ามาอีก ตูม สับหน้ามา ชูมาอีกบาดนี้ เอา บาดนี้ ตีธรรมดาไป ไป ชู ตีธรรมดาไป บาดนี้ เอา โซนิกเขาเปิดมา บาดนี้ฝัง เอา เอายังเนาะ ไล่เตะ เตะเอา เตะเอาอยู่นี่ ข้อยก็เลยมา โซนิกฝังสี่เงาคืนมา ชู เรียบร้อย ของข้อย บอลเกนกิข้อยบ่ได้ออกเลยบาดนี้ มา บาดนี้เตะคืนไปอีก มา เอา ระเบิด ตาย ชูเข้าไป มาบาดนี้ ลูกเตะวายุสลาตัน โชะโชะ ตูมเข้าไป สตันสอง สยองขวัญ มาบาดนี้ โซนิกฝังสี่เงาใส่ นี่ก็แฟลชประกายแสงเรียบร้อย แสงแฟลชจู่โจม โชะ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  ตูม มาบาดนี้ พลังคลื่นเต่ายิง ชุบ ตูม เอา มาบาดนี้ หมัดเหล็กวายุไซโคลนอีกหมุนหนึ่งครั้ง หมุนติ้วติ้วติ้ว ชู โซนิก โอ้ ถึกสตันสอง ไปบาดนี้ โชะโชะ เข้าไป ไล่เตะกันไปอีกบาดนี้ เอา บอลเกนกิยิง ชุบ ชูด ตุ้ม เนี่ย อาวุธสามดาวสุดหล่อเท่ <laughs> จี นี่ก็จีนอต จีนอส มา ลูกเตะวายุสลาตัน เตะไปแล้ว บ่มีสตันแล้วบัดนี้ มา โซนิกฝังสี่เงา โชะ เรียบร้อย แสงแฟลชจู่โจมบัดนี้ โชะ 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 ไปอีก โชะ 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 50,000 ไปแล้ว ตีธรรมดาไป ตาแก่บอมตีธรรมดาไปอีก มา ยัง พลังคลื่นเต่ายิง ชูบ ตูม เข้าไป ยังบ่เป็นหยัง มา บัดนี้ เกลวินค่อยเตะไป ตูม เรียบร้อย โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้